หน้าหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้เวลารถทริปตะลุยลมหนาว ล่าทะเลหมอกในแบบฉบับของเรา รันจวนทริปอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้จะพาเพื่อนๆไปตะลุยเที่ยวภาคเหนือ และจุดหมายของเรานั่นก็คือจังหวัดน่าน โดยเราจะพาเพื่อนๆเที่ยวแบบตั้งแคมป์กางเต็นท์ไปเรื่อยๆ ให้ทั่วจังหวัดน่านกันเลยทีเดียว และที่แรกที่จะพาไปกางเต็นท์ที่นั่นตั้งอยู่บนภูเขาสูง และมีทะเลหมอกสวยงามมาก กับสถานที่ที่มีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติขุนสถาน และจะสวยอย่างที่ผมว่ามาหรือเปล่า ติดตามชมกันได้กับทริปภาคเหนือกับเรา รันจวนทริปครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้าวันที่สองของการเดินทางครับ เรามีแผนมุ่งหน้าสู่จังหวัดน่านครับ ด้วยระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลครับ เรากำลังจะออกจากลานกางเต็นท์ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ไปครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดน่านแล้วก็ไปดูกันว่าน่านหนาวหรือยังครับ เดินทางไปพร้อมๆกับเราครับ รันจวนทริปครับ
เราก็เริ่มเดินทางกันเลยจากอุทัยธานีแบบไม่เร่งรีบ ผ่านนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก จนเวลาล่วงเลยมาถึงบ่ายสาม ก็ถึงอุตรดิตถ์ทำให้ต้องกลายเป็นทัวริงสายซิ่ง แล้วก็เข้าแพร่ตอนห้าโมงเย็น รีบเพราะอุทยานจะปิดตอนหกโมงเย็น พอถึงป้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เข้ามายาวๆประมาณ ยี่สิบ กิโล ก็จะเห็นชาวบ้านทำงาน วิวก็จะสวยมากสองข้างทาง ทางก็ชันเช่นกัน และเราก็เข้ามาเขตจังหวัดน่าน วิวก็สวยเกิน พอใกล้ถึงประมาณ ห้า กิโลก็จะมีหมู่บ้าน แล้วก็จะมีร้านค้าของกิน แล้วก็พวกโฮมสเตย์ เราก็มาถึงประมาณห้าโมงห้าสิบ เราก็มาทันอุทยานครับ ซื้อตั๋วจ่ายค่าบริการ เหมือนอุทยานทั่วไปครับ ทางขึ้นก็ชันเกินประมาณ สี่สิบห้า องศาน่าจะได้ ปะ ไปข้างบนกันครับ แล้วเราจะเล่าให้ฟังครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ จังหวัดน่าน เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน เรามากันตอน ห้าโมงห้าสิบนาทีครับ มาถึงก่อนหกโมงเพราะว่าในในแมปแผนที่ก็บอกว่าอุทยานปิดหกโมงครับ เร่งมากเลยจากนักท่องเที่ยวแบบสายชิลครับ จากกายสายชิลกลายเป็นสายตึง รีบบิดมาเพื่อให้ทันหกโมงเย็นครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศตอน หกโมงสิบนาทีแล้ว เมื่อกี้พอมาถึงตรงลานกลางเต็นท์ครับ จะมีสองลาน ลานสองกับลานสามครับ ลานหนึ่งจะเป็นลานของอุทยานครับ ที่เป็นเต็นท์อุทยาน เรากางได้แค่สองลานครับ แต่ยังไม่ได้กางเต็นท์เลยมืดแล้ว หกโมงสิบสองนาทีครับ เมื่อกี้เจอพี่รู้จักกันด้วย เขารู้จักเพจรันจวนครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศอุทยานแห่งชาติขุนสถาน จังหวัดน่านครับ อำเภอนาน้อย เดี๋ยวเราก็จะ ไปกางเต็นท์ครับ <laughs> ยังไม่ได้กางเต็นท์เลย แล้วก็แวะซื้อมาม่ากับน้ำมาครับ รีบมาก เป็นทริปที่รีบมาก เดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนชมอีกรอบครับ ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะมืดแล้ว แล้วก็ มันจะเห็นบรรยากาศดาวบนดินด้วย อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ หนาวมาก แค่ขี่เข้ามาก็รู้สึกเย็นสบายเลยครับ ขี่เข้ามาตรงเส้นทางหลักที่เข้าน่านใช่ไหมครับ ยี่สิบสอง กิโล พอเพื่อนขี่มาเหลือสักประมาณ ห้า กิโลก็จะเจอบ้านของชาวบ้านครับ บ้านของชาวบ้านก็จะมีร้านค้าขายของ แล้วก็มีโฮมสเตย์ มีลานกางเต็นท์ของชาวบ้านอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ แต่เราเลือกที่จะ มาที่อุทยานครับ ไป เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ครับ มืดแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้ว เรากางเต็นท์เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง หนึ่งทุ่มครึ่งที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน มืดมาก แล้วก็เราน่าจะไม่ลงไปด้านล่างแล้ว เราซื้อมาม่าแห้งมาครับ กับมาม่าน้ำ ซื้อมาสองอย่าง แล้วก็น้ำเปล่า <laughs> หนึ่งขวด วันนี้กินแบบอนาถานิดนึงครับ เพราะว่ามันรีบมากจริงๆ เพราะว่าเรากลัวแบบมาไม่ทัน หกโมง กลัวอุทยานปิดแล้วมาได้กางเต็นท์ที่นี่ครับ แล้วเดี๋ยวก็เป็นมื้อเย็นครับ เดี๋ยวกินมาม่ากันดีกว่า ต้มน้ำเตาเราได้ใช้แล้วครับ ที่นี่อุณหภูมิแบบเย็นมาก แล้วเมื่อกี้เราเดินไปด้านบนครับ ไปตรงจุดมีเขามีจุดให้ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับ ด้านบนนู้นอยู่ตรงประชาสัมพันธ์ด้านบนอะเดินเลยลานกางเต็นท์หนึ่งขึ้นไปครับ ตอนนี้เรากางอยู่ตรงลานสอง ลานสองก็จะเป็นเตี้ยลงเลยลงหน่อย แล้วเป็นลานสามด้านล่างอีกก็เตี้ยลงอีก เรามากางตรงนี้แบบก็โอเคนะครับ มีพี่ๆกางเต็นท์กันหลายคนเลย วันนี้ก็จะเสียงเบาๆหน่อยนะ ไม่อยากรบกวนพี่ๆเขา เดี๋ยวต้มน้ำร้อนก่อน เดี๋ยวกินมาม่ากัน อุปกรณ์ได้ใช้สักที ขอให้น่านใจดีกับเราหน่อยครับ ถึงเราไม่เห็นวิวตอนมาใช่ไหม แต่วันนี้ในข่าวเขาบอกว่าจะมีฝนดาวตก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าฝนดาวตกจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวจะถ่ายดาวให้เพื่อนชมนะ แต่ตอนนี้เอาแรงก่อนครับ ต้มน้ำร้อน ใช้สอยอย่างประหยัดครับ <laughs> น้ำ วันนี้รอบข้างเรามีไฟ หนึ่งร้อยแปด ดวงครับ เอาไฟทั้งหมดมาเพื่อจะมาต้มน้ำ จะได้ถ่ายให้เพื่อนเห็นครับ ไม่งั้นมองไม่เห็น น้ำนี้ต้องเก็บไว้กินด้วยนะ <laughs> เพราะว่าซื้อมาแค่ขวดเดียว อีกนิดนึง เดี๋ยวเพื่อตอนเช้าตรง ร้านค้าสวัสดิการเขาเปิดก็ซื้อจากข้างบนได้ รอน้ำ มีแก้วด้วยนะแต่ไม่เคยใช้เลยครับ ที่นี่น้ำค้างแรงมากเลยแค่ทุ่มครึ่งเมื่อกี้ขึ้นไปตรงรถรถแล้วก็จอดอยู่นู่นน่ะ ตรงใกล้ๆลานจอดรถเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน แล้วตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วครับนี่เดี๋ยว เทน้ำก่อน อุ้ยหาอะไรมาใส่ แป๊บหนึ่งครับเพื่อนหาอะไรมาพอรู้แล้วนี่ไงใช้ ผ้าขาวม้าเรานี่ ใช้ผ้าขาวม้าจับถ้วยแทนได้ไม่ร้อนมือ ผ้าขาวม้าจะหดหรือเปล่า มันเป็นมาม่าแห้งครับเดี๋ยวอุ้ย มาม่าแห้งใส่น้ำแล้วก็รอครับ หิว <laughs> ทุ่มสี่สิบครับ หรือเอ่อไม่รู้เมื่อกี้มาจนเบลอร์ไม่รู้บอกเพื่อนๆอย่างว่าอุทยานเขาปิดหกโมงแต่ถ้าเกิดใครมาครับในช่วงนี้มันจะมีดอกพญาเสือโคร่งปะ แต่มันยังไม่บานครับถ้ามันบานจะสวยสะพรั่งเลยเรามาไม่ตรงฤดูกาลแล้วแต่เรามาเนี่ยมันก็คือหน้าหนาวอยากมาสัมผัสอากาศหนาวครับมา เดี๋ยวรอมาม่า มาม่าอืดแล้วก็เทน้ำทิ้งครับเพราะว่ามันเป็นมาม่าแห้งเดี๋ยวกินมาม่าแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายดาวให้เพื่อนชมครับวันนี้มันมีดาวตกด้วยเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ มาม่าที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานน่านครับอำเภอนาน้อย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ณ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านครับ เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศตอนเช้ากันครับที่อุทยาน เพราะว่าเมื่อวานเรามาซะมืดเลยครับ ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเย็น ให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มาดูบรรยากาศที่นี่กันครับ ที่เนี่ยเมื่อคืนอุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบสี่ องศาได้ หนาวมาก เราเอา เครื่องนอนมานี่ เราต้องใช้ถุงนอนครับ ตอนแรกเราใช้แค่ผ้าห่มอย่างเดียวใช่ไหม ไม่พอครับ ต้องใช้ถุงนอน ไป เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ที่อุทยานกันครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้แสงเริ่มออกแล้วครับ พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว เราอยู่กันตรงที่เป็นร้านอาหารครับ เป็นศูนย์อาหาร แล้วก็มีจุดที่ชาร์จแบตด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สูง แล้วก็เคลียร์ที่สุดครับ มองเห็นกว้างที่สุด เมื่อกี้เจอพี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตรงด้านบนอ่ะมันสามารถเดินขึ้นไปได้ครับ บนยอดเขา แต่มันจะเป็นแบบต้นไม้บังอยู่ครับ มันก็เลยไม่สวยเท่าตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยสวยสุดครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศ ตรง จุดชมวิวตรงร้านอาหารครับ ขุนสถานน่านครับ เมื่อสักครู่เราก็ไปชมวิวตรงนี้มานะครับ นี่ตรงนี้ ตรงที่เป็นร้านกาแฟกับร้านเครื่องดื่มครับ แต่เราจะได้ยินเสียงอันนี้ เสียงเจ้าถิ่นครับ เสียงน้องกบร้องให้ลั่นเลย ตั้งแต่ตอนที่เรามาตอนมืดๆแล้วครับ เราก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร และตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่ขุนสถานก็เข้าไปถ่ายรูปตรงนี้ เป็นจุดชมวิวมุมสูง แล้วอยู่ข้างๆนี้ก็จะมีร้านสวัสดิการจะเป็นร้านกาแฟครับ มีห้องน้ำด้วยนะโหห้องน้ำหลายที่มากเลยครับ ตรงลานกางเต็นท์ก็มีสองที่ แล้วด้านล่างอีกตรงลานสามอีก มีเกือบจะทุกลานเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นลานหนึ่งครับ ที่เห็นเป็นเต็นท์อุทยาน นี่แล้วตรงนี้ที่เราขึ้นไปถ่ายรูปครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวตรงตอนเขาเชิญธงชาติน่าจะสวย อุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเพื่อนๆเห็นไหม นู่นพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดเขาแล้วครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะมาหาขนมปังกินกันครับ มันจะมีอีกหนึ่งจุดอะที่เขาเขียนว่าอะไรนะที่เกี่ยวกับขุนสถาน ตรงนี้นะมั้ง เราไม่เคยมาครับ เราแค่ดูรูปๆผ่านๆ นี่ครับ ตรงนี้เป็นร้านหนึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยมากเลย บรรยากาศตอนเช้าตอนตื่นมาสิบสี่ครับ พอเริ่มมีแดดมันก็จะเริ่มประมาณสิบห้าองศา เนี่ยตรงนี้สวย ตรงที่มีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ยืนน่าจะสวยครับ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปกันครับ นี่เราเจอแล้ว จุดเช็คอินครับ แอบรักที่ขุนสถานครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่สามารถมองเห็น อ่า เมืองแล้วก็หมู่บ้านของชาวบ้านครับ จะเป็นคนละซี่กันนะ เรากางเต็นท์อยู่ตรงนู้น ตรงที่มีรถจอดเยอะๆ ตรงแทงน้ำเลยครับ เรากางตรงนั้นเลย และนี่ก็เป็นมุมหนึ่ง มุมด้านพระอาทิตย์ตกครับ ถ้าตอนเช้าไฮไลท์ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นครับ นี่ บรรยากาศดี เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับตอนนี้เราเดินมาตรงจุดเช็คอินยอดฮิตครับ กับตรงป้ายอุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ พระอาทิตย์ได้ขึ้นแล้วก็มีหมอกด้วย สวยมากเลยหมอกอยู่ด้านหน้าเพื่อนๆครับ ชมบรรยากาศน่านที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานไปด้วยกันครับ
เราพาทุกคนเดินกลับมาตรงจุดชมวิวอีกหนึ่งรอบครับ ตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว เกือบจะถึงยอดไม้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดครับ เท่าที่พาเพื่อนๆไปเดินชมมาหลายๆจุดรอบๆอุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ มีจุดถ่ายรูปหลายจุดมาก ลานกางเต็นท์ก็มีทั้งหมดสามลานครับ ลานที่หนึ่งก็จะเป็นของลาน อุทยานครับ ลานที่สองสามารถกางได้ แล้วก็ลานที่สามอยู่ด้านล่างสุดครับ แล้วก็จะมีร้านค้าสวัสดิการวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปลองท้องกันที่ตรงนั้นครับ แล้วเดี๋ยวปลายทางของเราวันนี้คือดอยเสมอดาวครับ จะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่นั่น มาดูกันว่าดอยเสมอดาวจะสวย เหมือนกับขุนสถานหรือเปล่าครับ ขุนสถานตอนนี้หมอกก็เยอะมากเลยครับ มองไกลๆครับ สวยมากเลย บรรยากาศตอนเช้าๆอุณหภูมิแบบเย็นมาก สิบสี่ องศาเนี่ยมาดูกันว่าที่ดอยเสมอดาวอุณหภูมิจะเท่าไหร่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมใน อี พี นี้ครับ อี พี นี้เราจะพา ทุกคนเที่ยวในจังหวัดน่านหลายๆที่กางเต็นท์หลายๆที่ครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วเจอกันที่ดอยเสมอดาวครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เราเพิ่มเติมข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ บ้านพักก็จะมีสองราคานะครับ มีราคา สี่ร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ แล้วเมื่อกี้ตอนก่อนลงมาพี่ที่ตรงร้านกาแฟเขาบอกว่ามีส่วนลดด้วยนะครับ น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วง low season ครับ เพื่อนๆลองมาดูนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ เราลงมาด้านล่างแล้ว เพื่อนๆมาก็มาให้ถึงก่อน หกโมงเย็นครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีเวลาเปิดปิดตอนหกโมงเย็น ด้านล่างแล้วก็นี่จะเป็นบรรยากาศตรงทางขึ้นครับ ทางขึ้นครับก็ซื้อตั๋วตรงนี้ ซื้อตั๋วจ่ายค่าบริการตรงนี้ครับ แล้วก็ค่ากางเต็นท์ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นครับ ทางขึ้นจะชันหน่อยนะ ชันมากเลยนะไม่ชันหน่อย แล้วก็ลงมาด้านล่างครับ ลงมาด้านล่างก็จะมีร้านค้าของชาวบ้าน ตอนนี้ก็จะเป็นเข้าใกล้ฤดูกาลดอกพญาเสือโคร่งบานครับ ตรงนี้แต่ยังไม่บานเลยครับ น่าจะประมาณเดือน อ่าปลายเดือนธันวามกราครับ ต้นมกราก็จะเริ่มบานแล้วก็จะสวยแล้ว ตอนนั้นนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะแน่นอนครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับ เราจะไปที่ ดอยเสมอดาวครับ